สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน บริษัท Khonthonburi จำกัด ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานสันทนาการในราตรีแห่งมวลมิตรและพี่น้องผองเพื่อน อันเป็นโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเป็นก้าวย่างที่มั่นคงสู่ปีที่สี่ของบริษัท Khonthonburi จำกัด
บริษัท Khonthonburi จำกัด ก่อตั้งเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยคุณดำรงเลิศมงคล ดำรงตำแหน่งประธานบริษัท คุณวัชรีเลิศมงคล ดำรงตำแหน่งรองประธานบริษัท และคุณบุญเลิศเลิศมงคล ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัท พรั่งพร้อมด้วยคณะผู้ทรงคุณวุฒิเชี่ยวชาญด้านต่างๆ เป็นทีมที่ปรึกษาอย่างสมบูรณ์ และเป็นบริษัทเดียวที่ได้อัญเชิญพระมาลาประกอบพระแสงดาบคู่ขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นตราสัญลักษณ์ของบริษัทเพื่อบ่งถึงปณิธานอันแน่วแน่ เด็ดเดี่ยว มั่นคง ประกาศความเป็นหนึ่งในการดำเนินกิจการของ Khonthonburi ภายใต้กรอบกฎหมายและจรรยาบรรณแห่งสื่อวิทยุและวิทยุโทรทัศน์
จากวันนั้นถึงวันนี้จิตวิญญาณแห่งความเป็นสื่อและสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมได้โลดแล่นภายในสำนึกของบุคลากร Khonthonburi อย่างถ้วนทั่ว ทุกฝ่ายทุกส่วนพร้อมที่จะเป็นฝีพายอันสามัคคีและมุ่งมั่นผนึกกำลังฝ่าฟันคลื่นลมด้วยนาวาแห่งสื่อลำนี้จักโลดแล่นอย่างแข็งแกร่งเกรียงไกรสมปณิธานภายใต้สมญา สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรีสร้างสรรค์ความบันเทิงสาระน่ารู้คู่สังคม
ปัจจุบันบริษัท Khonthonburi จำกัดเป็นผู้ประกอบการด้านสื่อวิทยุจำนวน สาม สถานี ได้แก่สถานีวิทยุธนบุรี ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ แปดสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ รัศมีออกอากาศครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร บางส่วนของนนทบุรี นครปฐม ปทุมธานี สมุทรสงคราม และสมุทรปราการ มีฐานสมาชิกที่แน่นอน มั่นคง ด้วยระบบ member card นอกเหนือจากกลุ่มผู้ฟังทั่วไป นอกพิสัยคลื่น สามารถรับชมและฟังการออกอากาศสดจากห้องส่งทั้ง สาม คลื่นความถี่ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Khonthonburi ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช
บริษัท Khonthonburi จำกัด ยังเป็นผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ผ่านระบบดาวเทียม หรือ Satellite ที วี ทางสถานีโทรทัศน์ ไอ พี เอ็ม ช่อง สามสิบสาม จานสีส้ม และผลิตรายการเนื้อหาบันเทิงต่างๆ สู่สาธารณชนทั่วโลก ผ่านทางเว็บไซต์ในรูปของธนบุรีทีวีออนไลน์ รับชมได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Khonthonburi ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ซึ่งเป็นระบบไฟเบอร์ออปติกที่ให้คุณภาพของความเร็ว เสียง และความคมชัด
ด้วยฐานผู้ฟังทั่วไปและกลุ่มแฟนคลับต่างๆที่ทวีขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นจำนวนมากจึงเป็นที่มาของกิจกรรมด้านต่างๆมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากผู้คนในวงการบันเทิงทั้งศิลปินดารากลุ่มผู้ฟังทุกสาขาอาชีพและองค์กรภาครัฐเอกชนโดยมีบริษัท Khonthonburi จำกัดเป็นกระแสสื่อกลางสำคัญในการแบ่งปันน้ำใจเช่นกิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในภาคใต้ กิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยกรุงเทพมหานครและปริมณฑล กิจกรรมอิ่มรักอุ่นใจให้คุณยายบ้านบางแค การทอดกฐินสามัคคีถวายแด่วัดต่างๆ การรวมน้ำใจช่วยเหลือสตรีและเด็กที่ถูกกระทำรุนแรงและอีกหลากหลายกิจกรรม
บริษัท Khonthonburi จำกัด ยังตอบสนองกลุ่มผู้ฟังที่ชื่นชอบการท่องเที่ยว ด้วยโปรแกรมการท่องเที่ยวภายในประเทศที่น่าสนใจและไม่เหมือนใคร เน้นความปลอดภัยและคุณภาพทุกโปรแกรม โดยมัคคุเทศก์ผู้ชำนาญและจดทะเบียนเป็นบริษัทนำเที่ยวอย่างถูกต้อง ซึ่งมีโปรแกรมที่น่าสนใจ เช่น กิจกรรมไหว้พระเก้าวัดเก้ามงคลทั่วฝั่งธนบุรีในวันเดียว รับปีใหม่ต้นเดือนมกราคมของทุกปี
กิจกรรมไหว้มังกรสามส่วน ตามฮวงจุ้ยสามจังหวัดหัวกรุงเทพ ท้องฉะเชิงเทรา หางจันทบุรี ไปกลับภายในวันเดียว ช่วงเทศกาลตรุษจีนเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี
กิจกรรมไหว้พิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทย เดือนเมษายนของทุกปี
กิจกรรมไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้อง พุทธปัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์ อิ่มบุญเบิกบาน รับเทศกาลวิสาขะ
กิจกรรมไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ ลืออิทธิฤทธิ์สามปาง เดินทางสามถิ่น กินเจ ถือศีล ละบาปรับบุญ ช่วงเทศกาลกินเจของทุกปี
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมและโปรแกรมทัวร์อื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย และทางบริษัทยินดีบริการด้านการท่องเที่ยวทุกคณะ ทุกสถานที่นอกเหนือจากโปรแกรมหลักด้วยบริการที่ประทับใจ
ในนามคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัท Khonthonburi จำกัด หวังว่าคงได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้รับความไว้วางใจจากทุกท่าน ในการเป็นสื่อกลางประชาสัมพันธ์ธุรกิจ กิจการ หรือข่าวสารอันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างชัดเจน ดังคำกล่าวว่า
ศักยภาพสื่อ
ศักยภาพสื่อคือศักยภาพธุรกิจ
คือศักยภาพธุรกิจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ